ปลูกผักกินเองทานได้ปลอดภัยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คะ ปลูกผักกินเองค่ะ กินอย่างปลอดภัย บ่มีสารเคมีค่ะเพื่อนๆ ปลูกง่ายๆ ค่ะ บางอย่างกะใช้เวลาแหน่ อาจประมาณเดือน 2 เดือนนะคะ อย่างเช่นมะเขือนี่ค่ะ จะใช้เวลาในการปลูก 45 มื้อถึง 60 มื้อก็เริ่มให้หน่วยแล้วค่ะ เก็บผลผลิตได้แล้ว ถ้าเป็นพวกผักชี 30 มื้อถึง 45 มื้อก็เริ่มกินได้ค่ะเพื่อนๆ อย่างหอมแบ่งนี่ค่ะ 45 มื้อถึง 50 มื้อนะคะ ใช้เวลาในการปลูก แล้วพวกที่เป็นผักอื่นๆ นะคะ อย่างผักกวางตุ้งค่ะ ก็ประมาณ 30 มื้อก็เริ่มให้ดอกเลยเด้อค่ะเพื่อนๆ ปลูกง่ายกินได้ปลอดภัย อันนี้ก็เป็นผักต่างๆ ที่ป้านางปลูกไว้เนาะ บางส่วนก็จะปลูกในกระถางหรือปลูกในล้อรถ ยางรถ วัสดุอื่นๆ มาลองปลูกก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ลองปลูกผักกินเองเด้อจ้า